Elon มัสเตรียมฟ้อง Apple แล้วครับ เรื่องใหญ่เลยนะ เพราะหาว่า Apple ล็อก App Store ไม่ให้ AI เจ้าอื่นขึ้นอันดับหนึ่งได้ เรื่องมันเริ่มจาก Elon มัสเจ้าพ่อ Tesla X และ XAI ออกมาโพสต์เดือดบน X ของตัวเองว่า Apple กำลังทำผิดกฎหมายต่อต้านการผูกขาด เขาบอกว่า App Store ดันแต่ ChatGPT อยู่หน้าแรก ๆ แทบทุกหน้า มีหน้าแนะนำ AI ก็ไม่มี Grok ของเขา ทั้งที่ Grok ก็ติด Top 5 แอปยอดนิยม แอป X ก็อันดับหนึ่งด้านข่าวในสหรัฐ แต่กลับไม่ถูกจัดให้เป็นแอปต้องมี Elon บอกเลยว่าแบบนี้ไม่แฟร์โคตรๆ ทางฝั่ง Apple ยังไม่ได้ตอบอะไรตรงๆนะครับ แต่ก็มีการชี้แจงก่อนหน้านี้ว่าการจัดอันดับแอปใน App Store อิงจากการดาวน์โหลดจริง เรตติ้ง คอนเทนต์ และการจัดการจากทีม Editorial แต่จุดที่น่าสนคือ ChatGPT ดันถูกรวมอยู่ในระบบของ iOS Mac OS ด้วยไง คือเหมือนได้แต้มต่อแบบ auto เลยเพื่อนๆ CEO ของ OpenAI คือแซมอัลแมนก็ออกมาตอบกลับนะ ว่าที่มัสทำแบบนี้คือการใช้ X มาโจมตีคู่แข่งชัดๆ แถมยังมีข้อมูลอีกว่า X ดันโพสต์ของมัสให้เด่นกว่าคนอื่นด้วย ตี๋โอบอกเลยศึกนี้มันไม่ได้มีแค่ Apple vs Musk แต่มันคือศึกของอภิมหาเจ้าพ่อ AI ที่ใครๆก็อยากเป็นเจ้าโลก Elon มี Grok มี X มี Tesla ที่เอา AI ไปใช้กับรถไร้คนขับ OpenAI ก็มี ChatGPT ที่อยู่ในทุกที่ตอนนี้ ทั้งในมือถือในแอป ในเว็บ เรื่องนี้เพื่อนๆต้องคิดตามนะ ว่าการที่บริษัทหนึ่งรวมบริการ AI ไว้กับ OS มันคือความสะดวก หรือมันคือการผูกขาดทางเลือก เพราะถ้า iPhone มี ChatGPT ฝังมาเลย แอปอื่นก็แทบจะหมดโอกาสเกิด เหมือนนักร้องที่ไม่ได้อยู่ค่ายใหญ่ จะได้ขึ้นเวทีใหญ่ก็ยากอะเพื่อนๆ เรื่องนี้จะจบยังไงจะฟ้องจริงไหม หรือแค่โพสต์เรียกกระแส ตี๋โอจะตามให้นะเพื่อนๆ ใครสนใจสงคราม AI แห่งยุคนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพราะโลกอนาคตมันจะไม่ใช่แค่ AI ใครฉลาดกว่า แต่มันคือใครเข้าถึงผู้ใช้ได้มากกว่า